ยี่สิบสาม ตุลา คุณครูบอกว่าเป็นวันสำคัญ ผู้มีพระคุณอเนกอนันต์ พระปิยมหาราชนั้น ท่านนี้เป็นใคร ถามคุณพ่อดู พ่อรู้จักไหม ท่านทำอะไรยิ่งใหญ่เพียงนี้ พ่อบอกว่าท่านคือกษัตริย์ที่ดี พาชาติไทยนี้สู่ความเจริญ ราชกิจมากล้นผู้คนสรรเสริญ ใช่เรื่องบังเอิญท่านทำมากมาย แล้วพ่อก็ชวนขึ้นรถทันใด พ่อบอกว่าไป นั่งรถเที่ยวกัน พ่อบอกให้มองหลายสิ่งรอบกายที่เห็นและใช้กันอยู่ทุกวัน ถนนหนทางสร้างสมัยท่าน สาธารณูปโภคนั้นท่านเริ่มต้นไว้ ก่อตั้งโรงเรียน สร้างทางรถไฟ มีประปาใช้ สว่างไสวไฟฟ้า ทั้งโรงพยาบาล ส่งสารไปรษณีย์ โทรศัพท์ก็มี โทรเลขสื่อสาร ท่านพาชาติไทย ผ่านพ้นภัยพาน รอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นใคร ท่านทรงเลิกทาสโดยออกประกาศให้ไทยเป็นไทย รากแห่งการมีประชาธิปไตยไม่เป็นทาสใคร อิสระเสรี แล้วพ่อก็พาฉันมาที่นี่ อนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า เป็นอนุสรณ์พระบรมรูปทรงม้า บูรพกษัตราที่แสนยิ่งใหญ่ ฉันได้รำลึก สำนึกจากใจ น้อมตัวโน้มกาย ถวายบังคม